กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ เจอกับผมเหยียนเช่นเคยครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่น้ำตกชาวดอยกันนะครับ ทุกคนจังหวัดตากครับผม คลิปนี้เราก็เจอออกเดินทางกับรถนะครับ ทุกคนก็เลยแบบไม่สะดวกเหมือนกับที่มอเตอร์ไซค์จะเดินไปคุยไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่สลิดแล้วนะครับ ทุกคนเราก็เลยแบบจะเจอวัดวัดหนึ่งทุกคนก็คือจะมีทางแยกนะครับ เราก็ขึ้นทางตามนั้นเลยทุกคนก็คือทางขึ้นไปก็สนุกสนานทุกคนก็ทางดีครับผม ทางไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรครับผม ทางแบบว่าดีแต่ว่าทางมันจะแบบโค้งเคี้ยวนะครับ ทุกคนก็เลยแบบระวังในการขับขี่กันด้วยนะครับ ทุกคนระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็จะมีในทางก็แบบเขาจะเลี้ยงอะไรไม่รู้ลูกวัวลูกควายอะไรก็วิ่งถนนตัดหน้าอะไรไปหมดนะครับ ทุกคนอย่างที่ผมเจออาจจะเป็นแบบภาพสไตล์แบบนี้นะครับ ก็ไล่ไม่ไปครับผม ก็ขับรถเหี่ยวพอดีอาจจะแบบสักโล2โลเนาะ <laughs> หยอกหยอกครับผม ขี่มาแค่แป๊บเดียวนะครับ ทุกคนเราก็แบบถึงกันที่ อุทยานแห่งชาติแม่เมยแล้วนะครับ ทุกคนไวมากครับผมแล้วก็ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับ ทุกคนเราก็จะถึงกันที่น้ำตกชาวดอยแล้วนะครับ ทุกคนก็ไม่ไกลนะครับ จุดน้ำตกนี่คืออาจจะอยู่แบบใกล้ที่สุดนะครับ ขึ้นไปข้างบนก็อาจจะมีแบบจุดดูวิวอะไรแบบสนุกสนานนะครับ ทุกคนก็สวยครับผมสวยมากตอนที่ผมไปก็คือเป็นฤดูฝนด้วยนะครับ ทุกคนผมอยากจะมาในฤดูฝนนี่แหละอยากจะลองมาสัมผัสดูว่าฤดูฝนนี่คือมันจะยังไงบ้าง มันจะสวยไหมน้ำจะขุ่นไหมเส้นทางอุปสรรคที่เราเดินไปมันจะยากไหมแต่พอคิดเท่านั้นแหละทุกคน แต่ตอนมาเจอต่างกันเยอะมากคือแบบน้ำใสใสเกลี้ยงสวยมากทุกคนแล้วก็ระหว่างทางคือแบบโอ้โห อุดมสมบูรณ์มากครับ อยากให้ทุกคนลองไปสัมผัสดูไปแค่สักพักเดียวนะครับ ทุกคนเราก็ใกล้จะถึงกันที่น้ำตกแล้วนะครับ ทุกคนอยากจะฝากเตือนทุกคนนิดนึงนะครับ ก็ในทางไปก็ระมัดระวังกันด้วยหินมันลื่นนะครับ ฝนตกนะครับ <laughs> แต่เราไปแค่นิดเดียวนะครับ เราก็ เห็นน้ำตกแบบนี้คือแบบ หายเหนื่อยแล้วนะครับ ทุกคนคือได้สัมผัสกลิ่นควันไอน้ำที่มันลอยพัดมากับลมเบาๆที่มันเย็นแล้วก็สดชื่นอยากให้เราไปสัมผัสน้ำตกใกล้กว่านี้เราก็เลยแบบเดินย่องๆไปต่อนะครับทุกคนในทางไปของเราก็คือฤดูฝนนะครับ ทุกคนก็อาจจะมีกิ่งไม้หรือว่าใบไม้อะไรบางตาบางขาต้องย่องๆไปนิดนึงนะครับ ทุกคนแต่พอดูธรรมชาติรอบๆก็คือแบบ สวย สวยมาก แล้วก็เห็นเห็ดอะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็นี่เป็นดอกไม้อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทุกคนมันขึ้นเป็นธรรมชาติเลยไม่มีใครมายุ่งเลยนะครับ เดินมาสักพักเนี่ยเราก็ถึงกันแล้วทุกคนน้ำตกชาวดอยนะครับ ทุกคนตอนนี้คือผมก็อยากจะให้ทุกคนลองไปฟังเสียงที่ผมไปอัดแล้วก็คือเสียงน้ำตกที่มันตกจากธรรมชาติเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคน
ถึงแล้วทุกคน โอ้ ลงมาแบบว่าแรงมากทุกคน โอ้โห ลงมาแรงมาก ไม่รู้ในกล้องจะได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ย โอ้ โอ้ยโคตรสูงเลยนะครับ สูงมากทุกคน สูงจริง โอ้ช่วย ช่วย น้ำก็เย็นนะครับน้ำเย็นมาก โอ้ย โอ้แรงมาก โอ้ยทุกคนครับเดี๋ยวเราไปใกล้กว่านี้จะได้ไหมเนี่ย ทางมีไหมโอเค เราจะขึ้นไปต่อนะครับ นี่ จุดนี้โอเคเลย โอ้เห็นความใหญ่เลยทุกคน ใหญ่มาก โอ้ยใกล้ๆเลยนะครับเนี่ย น้ำตกชาดอยครับทุกคน พาดูบรรยากาศรอบๆ โอ้สวยมากเลยอ่ะ ฝั่งนี้ นี่โอ้โหกล้อง
ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนผมเชื่อว่ายังมีใครหลายๆคนแล้วก็คนอีกมากมายนะครับที่ยังไม่เคยได้ไปสัมผัสน้ำตกที่สูงขนาดนี้ผมเชื่อว่าคนที่เหนื่อยจากการเดินทางที่จะไปสู่น้ำตกนะครับถ้าไปถึงคือหายเหนื่อยแน่นอนทุกคนเพราะว่าลมที่มันพัดมาผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันสดชื่นยิ่งกว่าไปดาวอังคารอีกนะครับ